สวัสดีครับ ผมคนอีสานคนเมืองครับ มื้อนี้คืนที่สองครับ มาไต้แมงกอกอีกแล้ว นี่ครับ แสงไฟ ช่วงนี้ฤดูแมงกอกครับ เฮ้ย มาถ่ายเอาคลิปว่าไฟล้อมแมงพร้อมครับ
ว่าแล้วขึ้นได้หลายกว่าขึ้น
บ่
โอ้ย
มันมาจักตัวบ่ล่ะ ใส่แล้วเห็นจักตัวอยู่
เอาสำนางมา ก็เสียไว้
บ่
ไปไกลๆ กลับมาใหม่ โอ้ย จะได้คือกับคล้องคักเนาะ แต่ก็ได้ นี่ครับ เครื่องกันนะครับ ครับ คล้องขึ้น เลยครับ โอ้ย
บ่าวอุดครับ บ่าวอุดว่าซั่น
บ่าวอุดเห็นอีกแล้วครับ
เมืองว่าซั่น ถ้าได้กินกล้วยปลา ดูดูว่าซั่น
ไม่รู้ ข้างสิง่ายหมอ ข้างง่ายหมอว่าซั่น ง่ายหมอไปเมื่อยแล้วว่าซั่น
ทายที่กันนะ ที่สูงไทย
ว่าได้ขัวหรอวะ หาทายนะ ทายว่าแก
โอ้ เบิ่งวิธีการหาอยู่หากินของชาวบ้านเนาะ ทางอำเภอสามไชเฮานี่ล่ะ
โอ้ย ก็หามาแล้วเนาะ อันเนี้ย
ครับ ครับ
นี่บ่ วัดไปแล้ว ไม่ใช่ไปอยู่แล้วนั่น
ครับ
บ่กล้า
10 คนหมดเลยครับ ป่าเดียว ย่างผู้ละคลอง ผู้ละคลองเลย
ฮะ
ไปครับนี่ โอ้ ฟังเสียงก็จำได้แล้วครับ พี่อู๊ด
จำได้บ่ครับ จำได้บ่
ครับผม
เมื่อคืนผมก็ถ่ายเข้าบ่าวอีหยังเพิ่นแล้ว
อีกช่องหนึ่งครับ มื้อนี้เจอกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้
ได้แมงกอกครับมื้อนี้
ครับ
แมงกอกออกคืนที่สองแล้วครับนี่
ครับ ช่วงฤดู
คืนนี้ก็บ่ได้หลายปานใดดอก ได้ประมาณจัก 8 ขีดนี่แหละครับ ถ้ามื้อนี้สิได้จักโลอยู่ดอกคือ
โลหยัง ย่างบ่
ย่าง
คืออยู่หั่นว่าย่าง ขึ้นไปเห็นอยู่ทางสามหมอแม่ โอ้ย
หลายครับบ่
วันป่าเดียววัน 20-30 คนพุ้นล่ะ ได้ไฟหม้อ
บักบ่าวพันธุ์พื้นบ้านคือกันมาเห็นบ่ โอ้ บักบ่าวพันธุ์พื้น
บ่าวอีสานบ่
บ่าวอีสาน
ฮะ ได้กี่ตัวแล้ว
ไม่รู้
นะครับ
เนี่ย
โอ้ นี่ครับ หาด้วยช่วยกัน เฮ้ย นั่นตัวหนึ่งท่าน นี่ครับ การหาอยู่หากิน ชาวบ้านทางบ้านทางกาฬสินธุ์ครับ ช่วงนี้ฤดูแมงกอก เพราะว่าออกมาแล้วอยู่บ่ได้พออาทิตย์ครับ เดี๋ยวมันก็เป็นวัฏจักรของ เดี๋ยวมันก็ตายไปเอง ก็เลยต้องช่วงเก็บเกี่ยวครับผม ช่วงฤดู เลยต้องฟ้าวกอบโกยเอาครับช่วงนี้กำลังออกเพราะว่าอาหารดีแซ่บดีนี่ครับตัวหนึ่งครับผมโอ้ยลงหูก่อนเถอะล่ะนี่ครับเบิ่งไฟเอาครับนี่ช่วงนี้ช่วงแมงกอกเขาออกมาหาอยู่หากินนำกันครับ ครับอีกตัวหนึ่งกำลังแห่นไม้อยู่ครับนี่ครับเขาจะออกจากหูมันย่างหาคูครับเห็นอีกแล้วครับตัวหนึ่งตกแม่ไข่เลยทีนี้ครับไข่เต็มท้องเลยนะครับตัวหนึ่งเว้ยดูมันสิตายเลยตัวนี้
กดโคกดถุงตัวเอาใส่นี่
ไม่ใช่แล้วครับ นี่บอกเท่าใส่เต็มแล้วบ่
ว่างเสร็จแล้วก็เครื่องนี้ละ
ก็
ตรงนี้นี่
เอาถุงผ้าแยงมาจับตัว
นี่ครับกำลังออกใหม่ๆครับนี่ครับสองตัวดีตัวหนึ่งครับนี่ละนี่ครับไต่งมอยู่ที่ไต่ออกมาจากเหงาอ้อยแล้วครับครับผมสามตัวครับที่น้ำกัดเลยไล่ขึ้นโค้มกันอยู่ครับเถือกตัวแม่สามตัวน้ำกันเลยครับปึกไฟมาหาน้ำกันครับปลาเดียวกันแม่นไปเลยครับยับยับแสงไฟหาไม่กอกน้ำกันครับแดนเบครับเห็นแล้วครับนี่จ้ะนี่ไต่งม
โอ้ย มาเว้าหลาย เรื่องสิพ่อขัวบ่พ่อปีนำเฮานี่
ใส่วุฒิคือว่าตัวละโลซั่นน่ะ โอ้ สิได้อยู่บ่โลหนึ่งอยู่บ่นี่
ยาไปขายได้อยู่
เออ เดี๋ยวครับ
ได้สวยจังก็ถือว่าดีดี
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวล่ะ โอ้ แม่นเลย ว่าสิบอกว่าเบิ่งแม่ง
โอ้ย
เว้ย เห็นหลายตัวแล้ว
ได้หลายตัวซ้ำมันบ่อยู่นี่
เฮ้ย อยู่นี่
โอ้ มันไต่ขึ้นซื่อเนาะ มันได้หลายกว่ากูตัวนี้ เอ๊ะ มีตัวไข่ โอ้ย นี่เห็นบ่นี่ ไข่เลยนะเนี่ย
ใส่ไข่เลยใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นว่าสิได้จักโลอยู่ครับ เพราะว่าย่างเป็นโลเพิ่นว่า
ว่าสิเอาไปขายครับ มันสิได้ขายบ่นี่
ขายโลเท่าไหร่ครับซุมื้อนี้
300 ครับ
โอ้
โล 300 สิมีผู้ซื้อบ่ล่ะ
บ่
มันต้องซื้อแม่ตัวไข่เบิดเนาะ
ซื้อ ผู้อยากมาบ่ได้มาไต่ก็มีเนาะ
เอาลูกพี่ ทางพี่ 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 มาออกอันยูทูบได้เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
บักห่าน่ะบ่มาบ่มื้อนี้
เนี่ยเพิ่นไปป่าใหม่บ่
แม่โคมกัน มันกำลังสีกันครับ
บ่ เออ โอ้ เลยครับ โอ้ ได้ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้
คัดเอา
คัดเอาตัวใหญ่เลยบ่เจ้า
ของแท้เลยเหรอ มีแต่ตัวน้อยๆ บ่ได้คัด
เห็นอยู่บ่ มันบอกอีกทีนี่ล่ะ อันนี้
ครับ ของผมก็เลย ดี ของผมก็เลย ที่จริงมาเป็นตะไคร้หรอกครับ แล้วมันกัดออก มันอันนี้ นะครับ ของผมกระเดย ครับ ทางผุ่นก็หลาย เดี๋ยวไฟค้นหาแมงกอกเลยครับ ทางผุ่นก็เลย ครับ มีแต่ไฟเด่นครับ ปลาทางผุ่นก็เลยพุ้นนะ เหลี่ยมภาพๆ อยู่ หลายคักครับผม ครับผม นี่มาป่าใหม่ครับ แต่บ่หลายหรอก ป่านี่ หลายคนต้องหลายครับ ครับ สิอยู่ป่าอ้อย ป่าอ้อยตอครับ มันอ้อยใหม่สิบ่ มันบ่มีครับ บ่อยู่ เป็นป่าอ้อยตอ ตอสอง ตอสามเลยครับ ป่านี้บ่ค่อยมีครับ ก็บ่ได้หลายไปครับ ปานใดครับ ตอนนี้ผมออกมาจากป่าเมื่อกี้แล้ว ผมมาหา เลาะมาหาเบิ่งป่าใหม่ครับ มันบ่มีปานใด บ่มีเลยล่ะ นี่ครับ พอแล้วครับ กลับบ้านแล้ว บ่หมานใดครับ ได้แค่นี้แหละครับผม คนหลายกว่าแมงกอกครับ คนไต่หลาย แมงกอกกับบ่มีผู้ใดได้หลายจักคนครับมื้อนี้ นะครับผม ขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานนะครับเด้อ นี่นะครับ ผลงานผมเองครับ มื้อนี้ได้แค่นี้แหละครับ พอได้ขั่วหน่อยนึง ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม สวัสดีครับ นะครับ การหาไต้แมงกอกตอนคืน ได้แค่นี้แหละ มีหยังหลายครับ มีหัวหมอครับ แต่ที่จริงก็ใส่กระตุก ใส่กระตุงกระติกพุ้นละครับ อันนี้ผมฟ้าวๆมาซื่อครับ ได้บ่ได้เตรียมการปานใด สวัสดีครับผม